เรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ ห้า ก่อนก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่นะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้า ข้อ หนึ่ง ใหญ่เรายังไม่ได้เฉลยข้อ หนึ่ง ข้อ สอง แล้วก็ข้อ หก เรามาดูทีละข้อกันเนาะนะคะ ข้อแรกค่ะ ข้อ หนึ่ง เป็นเซต A เซต A มีสมาชิกเป็น A เนาะนะคะ มีสมาชิกเป็น A หรือว่ามีสมาชิกเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต A เราจะเท่ากับ หนึ่ง ทีนี้เรามาดูจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A ที่จะเป็นไปได้กันกันนะคะ ว่าจะมีทั้งหมดกี่จำนวน หาได้จากสูตรของมันก็คือ สอง ยกกำลัง n หรือว่า สอง ยกกำลังของจำนวนสมาชิก เซต A มีจำนวนสมาชิกเท่ากับ หนึ่ง ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง หนึ่ง เนาะ สอง ยกกำลัง หนึ่ง นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set A ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง จำนวนนั่นเอง ทีนี้เราทราบจำนวนสมาชิกของ power set แล้วนะคะ เรามาหา power set ของ A กันว่ามีอะไรบ้าง เขียนไปก่อนเลยว่า power set A หรือ P ของ A ทีนี้ก่อนที่เราจะหา power set ได้เนาะ เราก็ต้องหา subset ก่อน subset นะคะของ A มาดูที่ A มีสมาชิกแค่ตัวเดียวก็คือตัว A ตัวเล็กนั่นเอง ดังนั้น subset ที่จะเป็นไปได้จำได้ไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าสมาชิกนะคะมีทั้งหมด หนึ่ง ตัว subset ของเซตนั้นที่จะเป็นไปได้จะมีเซตว่างแล้วก็ตัวมันเองเนาะ เราก็เขียนไปเลยว่าจะมีเซตว่าง แล้วก็เซตของ A หรือว่าตัวมันเอง ทีนี้เราได้ subset ของ A มาแล้ว เราจะเปลี่ยน subset ให้เป็น power set ก็แค่เราเติมนะคะ วงเล็บปีกกาเพิ่มเข้าไป เขาก็จะกลายเป็น power set แล้วนะคะ เราก็จะได้ power set A มา ทีนี้มาดูข้อ สอง ค่ะ เป็นเซต B เซต B มีสมาชิกเนาะ สาม แล้วก็ ห้า ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซต B นะคะ จะเท่ากับ สอง จำนวนนั่นเอง ทีนี้เราทราบแล้วว่าจำนวนสมาชิกของ B เท่ากับ สอง จำนวน เรามาดูตรงนี้ค่ะจำนวนสมาชิกของ power set ของ B ที่จะเป็นไปได้ จากสูตร สอง ยกกำลัง จากสูตร สอง ยกกำลัง n หรือว่า สอง ยกกำลังจำนวนสมาชิก เซต B มีจำนวนสมาชิกเท่ากับ สอง ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สอง สอง ยกกำลัง สอง มีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้นนะคะจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต B ก็จะมี สี่ จำนวน ก็เขียนไปเลยว่ามี สี่ จำนวน ทีนี้กลับมาดูค่ะ เซต B ของเรามีสมาชิกเป็น สาม แล้วก็ ห้า ดังนั้น power set ของเซต B ของเราที่จะเป็นไปได้เขียนเลยค่ะ power set ของ B หรือ P ของ B ก่อนหา ก่อนที่เราจะเขียน power set เราหา subset ของเซต B ก่อนนะคะ subset เนาะจำนวน subset หรือ subset ที่เราจะเขียนจะมีกี่จำนวนจะมีกี่เซตนะคะ เราสามารถใช้สูตรเดียวกับจำนวนสมาชิกของ power set ได้เลย ซึ่งเราหามาได้แล้วว่ามันเท่ากับ สี่ ดังนั้นนะคะจำนวนเซตของ power set set B เนี่ย เราก็จะมีทั้งหมด สี่ เซตด้วยกัน มาดูว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นเซตว่างนะคะ เราสามารถเขียนลงมาได้เลย ต่อไปค่ะก็จะเป็นเซตของ สาม ก็เขียนไปเซตของ สาม ต่อไปค่ะเป็นเซตของ ห้า เขียนไปเลยว่าเป็นเซตของ ห้า หลังจากนั้นนะคะเซตของจำนวนเดียวหมดแล้วต่อไปจะเป็นเซตของ สองจำนวน ก็คือเป็นเซตของ สาม ห้า ก็เขียนไปเลยว่าเป็นเซตของ สาม ห้า ทีนี้เราได้สับเซตของเซต B มาแล้ว เราจะเปลี่ยนสับเซตค่ะให้เป็น power set โดยการที่เราเพิ่มนะคะ เครื่องหมายปีกกาลงไป เราก็จะได้ power set B แล้วว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยข้อ สอง ย่อยของข้อ หนึ่ง ใหญ่นั่นเอง ทีนี้ค่ะเรามาดูที่ข้อ หก เนาะ เซตของ F เซต F นะคะมีสมาชิกเป็น สอง สี่ หก แปด อ่ะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ เซต F ของเรานะคะมีทั้งหมด สี่จำนวน ดังนั้นเราก็เขียนว่าจำนวนสมาชิกของเซต F นะคะเท่ากับ สี่จำนวน ทีนี้จำนวนสมาชิกของ power set F ที่จะเป็นไปได้สูตรค่ะ สอง ยกกำลัง n สอง ยกกำลังสมาชิกจำนวนสมาชิกเนาะมีทั้งหมด สี่ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สี่ สอง ยกกำลัง สี่ มีค่าเท่ากับ สิบหก ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต F จะมีทั้งหมด สิบหก จำนวนด้วยกัน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งหมด สิบหก จำนวน ทีนี้เรามาหา power set ของเซต F กันค่ะ เขียนไปเลยว่า P ของ F ก่อนที่เราจะหา power set เราก็เขียน subset ก่อนใช่ไหมคะ subset ก็คือจะมีทั้งหมดกี่เซตคะ ก็มีทั้งหมด สิบหก เซตเหมือนกันเนาะ เพราะว่าสูตรการหาจำนวนสมาชิกของ power set หรือว่าการหาจำนวนของ subset เนี่ยมันใช้สูตรเดียวกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูว่า subset ของ set F จะมีอะไรบ้าง ตัวแรกที่เราเขียนไปได้เลยก็คือตัวเซตว่างเนาะ ต่อไปค่ะจะเป็นเซตของอที่มีสมาชิกจำนวนเดียวก็จะเป็นเซตของ สอง เซตของ สี่ เซตของ หก แล้วก็เซตของ แปด อ่ะ ค่อยๆเขียนเรียงทีละตัวนะคะ เซตของ สอง เซตของ สี่ เซตของ หก แล้วก็เซตของ แปด ทีนี้เราได้อ่าเซตโอ้ยเอง ทีนี้นะคะเราได้เซตของจำนวนสมาชิกตัวเดียวไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาเซตของจำนวนที่มีสมาชิกสองตัวกัน เวลาเราดูเนาะนะคะ เราจะเริ่มจากตัวแรกก่อนก็คือสอง เมื่อเราดูสอง เราก็ดูว่าข้างหลังสองมีเลขอะไรให้เราที่จะจับ อ่ะ ข้างหลังสองมีเลขอะไรให้เราจับคู่กันได้บ้างนะคะ ก็จะมีสองจับคู่กับสี่ มีสองจับคู่กับหก แล้วก็มีสองจับคู่กับแปดนั่นเอง เราก็จะได้เซตนะคะที่มีสองจำนวนว่ามีสองกับสี่ สองกับหก แล้วก็สองกับแปด อ่ะ ค่อยๆเขียนไป ทีนี้นะคะ เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เราก็จะ ทีนี้เราจับคู่เลขสองไปแล้วต่อไปเลขที่ต่อจากเลขสองก็จะเป็นเลขสี่ มาดูค่ะข้างหลังเลขสี่มีอะไรให้เราจับคู่บ้างเนาะก็จะมีเลขหกกับเลขแปด เราก็จะจับคู่สี่กับหกแล้วก็สี่กับแปดนะคะ เราก็จะได้เซต สี่กับหก แล้วก็ สี่กับแปด ทีนี้ค่ะอ่าเลขสี่ไปแล้วต่อไปเลขที่ต่อจากเลขสี่จะเป็นเลขหกมาดูค่ะว่าข้างหลังเลขหกมีอะไรให้เราจับคู่ไหมยังมีเลขแปดให้เราจับคู่อยู่ให้เป็นสองจำนวนเนาะก็จะเป็นหกกับแปด ทีนี้เราก็จะได้เซตของจำนวนสมาชิกที่มีสองจำนวนนะคะ ไปแล้วเรียบร้อยนั่นเอง ต่อไปค่ะจะเป็นเซตของที่มีจำนวนสมาชิกทั้งหมดสามตัวเราจะเริ่มนะคะจากสองแล้วก็สี่ก่อนจับคู่กันเป็นสองตัวก่อน ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเลขที่อยู่ข้างหลังสองกับสี่มีเลขอะไรบ้างมันมีเลขหกกับแปดเนาะเราสามารถนะคะเอาเลขสองกับเลขสี่มาจับกับหกแล้วก็เอาเลขสองกับเลขสี่มาจับกับแปดได้เพื่อให้เป็นสามจำนวนเราก็จะได้เป็น เซตของสอง สี่แล้วก็หก นะคะเซตของสอง สี่แล้วก็แปดอ่ะขอเกินนิดนึง ทีนี้ค่ะเราจับสองกับสี่ไปแล้วต่อไปเราจะจับสองกับหกบ้างทีนี้เราจับสองกับหกเป็นสองตัวแล้วแต่ว่าเราต้องการสามจำนวนเรามาดูค่ะว่าข้างหลังเลขสองกับหกมีเลขอะไรเหลือมันมีเลขแปดเหลือเนาะนะคะดังนั้นเราสามารถจับได้สามตัวก็จะเป็นสอง หกแล้วก็แปดนั่นเองเขียนไปเลยว่าเป็นสอง หกแล้วก็แปด ทีนี้เลขสองเราจับคู่ อ่ะทีนี้เลขสองนะคะเราจับคู่สามตัวไปแล้วต่อไปเลขถัดไปจากเลขสองก็จะเป็นเลขสี่นะคะเลขสี่มาค่ะเลขสี่ชึบมาดูซิว่าข้างหลังเลขสี่มีเลขอะไรที่ให้เราจับกันเราได้ทั้งหมดสามจำนวนไหมก็จะมีเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดเราก็จะได้เซตของ สี่ หก แปดนั่นเองทีนี้ค่ะต่อจากเลขสี่เป็นเลขหกเราก็มาดูก่อนเนาะว่าข้างหลังเลขหกเนี่ยมีตัวเลขที่จะทำให้เราจับคู่ได้สามจำนวนไหมซึ่งมันไม่มีนะคะดังนั้นแปลว่าเซตที่เป็นสามจำนวนก็จะจบเพียงเท่านี้เลยทีนี้ค่ะต่อไปเซตสามจำนวนครบและต่อไปเป็นเซตของสี่จำนวนก็จะเป็นเซตของสอง สี่ หกแล้วก็แปดนั่นเอง อ่าทีนี้เราได้สับเซตของเซต F ครบแล้วมาเช็คกันค่ะว่ามันครบทั้งหมดสิบหกเซตไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นอันว่ามันครบทั้งหมดสิบหกเซตแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนสับเซตให้เป็น power set ค่ะก็แค่เติมวงเล็บนะคะหัวกับท้ายลงไปเราก็จะได้เป็น power set ของ F แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูข้อสองใหญ่กันค่ะ ข้อสองใหญ่เขากำหนดเซต G มาให้ ขอไฮไลท์สักนิดนึงนะคะ เพื่อให้มองง่ายขึ้น เขากำหนดเซต G มาให้ เซต G มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า เนาะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด สามจำนวน อ่ะ เราเขียนไปก่อนว่าจำนวนสมาชิกของเซต G เราเนี่ยมีทั้งหมด สามจำนวน ทีนี้นะคะในโจทย์เขาให้เราดูว่า ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดย่อยที่เขาโจทย์กำหนดมาให้เนี่ยให้เราเติมเครื่องหมายถูกแล้วก็เครื่องหมายผิดลงไป แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะไปเติมเครื่องหมายเนาะเราต้องไปหา subset แล้วก็ power set ก่อนเพราะว่าโจทย์เขาถามถึงนะคะ ทีนี้เรามาหา subset ของ G ก่อนละกัน เราเขียนไปเลยว่า subset ของ G นะคะ การหา subset เนาะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าจำนวนสมาชิกของ subset อ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าจำนวนเซตของ subset นะคะของ G จะมีกี่เซตจำนวนสมาชิกมีทั้งหมด สามจำนวนสูตรค่ะสองยกกำลังสามเลยเนาะก็จะเท่ากับแปดดังนั้น subset ของเซต G จะมีทั้งหมดแปดเซตอ่ะมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเซตว่างค่ะ ตัวที่สองเป็นเซตของหนึ่งเนาะแล้วก็เซตของสามนะคะ ไล่มาเรื่อยๆเลยค่อยๆดูเซตของห้าทีนี้ค่ะเซตของหนึ่งจำนวนหมดแล้วต่อไปเป็นเซตของสองจำนวนเราก็จะเริ่มที่เลขหนึ่งก่อน มาดูว่าข้างหลังเลขหนึ่งเหลือเลขอะไรสามกับห้าเราก็จะจับคู่นะคะหนึ่งกับสามแล้วก็หนึ่งกับห้าเราก็จะได้เซตของหนึ่งกับสามนะคะแล้วก็หนึ่งกับห้าทีนี้อ่ะเลขที่ต่อจากนะคะเลขหนึ่งก็จะเป็นเลขสามข้างหลังเลขสามมีให้จับคู่เป็นสองจำนวนไหมก็ยังเหลือห้าอยู่เนาะเราก็เลยจับคู่สามกับห้านั่นเองค่ะเราก็จะได้เซตของสามกับห้าหลังจากที่เรานะคะจับคู่ของสองจำนวนหมดแล้วต่อไปเป็นสามจำนวนค่ะก็จะเป็นเซตของหนึ่ง สอง สามเขียนไปเลยว่าก็จะมีเซตของหนึ่ง สาม ห้าเนาะขอโทษด้วยนะคะเมื่อสักครู่พูดผิดอ่ะเซตของหนึ่ง สาม ห้าทีนี้เราได้ subset ของเซต G แล้วค่ะว่ามีหน้าตาแบบนี้เมื่อเราหา subset ของเซต G ได้แล้วเราก็จะสามารถหา power set ของเซต G ได้นั่นเองนะคะ power set ของเซต G ก็คือการนะคะที่เราเนี่ยได้ subset มาเนาะนะคะได้ subset มาแล้วอะลอกลงมาเลยชึบ subset ของ G ก็คือแค่เป็น subset ของ power set ของ G นะคะก็คือแค่เราสร้าง subset เนาะแล้วเราก็แค่เพิ่มนะคะวงเล็บปีกกาเพิ่มเข้าไปเขาก็จะกลายเป็น power set ของ G แล้ว ทีนี้นะคะตอนนี้เราได้ทั้ง subset ของ G แล้วก็ power set ของ G แล้ว เราสามารถนะคะตอบ ตอบข้อหนึ่งถึงเจ็ดย่อยได้แล้วเนาะ มาดูข้อแรกค่ะ หนึ่ง เป็นสมาชิกของเซต G หรือไม่ มาดูที่เซต G ค่ะว่ามีหนึ่งไหม ปรากฏว่ามันมีหนึ่งเป็นสมาชิกของเซต G นะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งค่ะก็แปลว่าเอ้ยถูกแล้วนะ ต่อไปค่ะข้อสอง เซตของหนึ่ง สาม เป็นสับเซตของ G หรือไม่ มาดูที่สับเซตของ G ค่ะว่ามีเซตของหนึ่ง สาม อยู่ไหม ปรากฏว่ามีอยู่เนาะ ดังนั้นค่ะข้อสองก็เลยตอบว่าเซตของหนึ่ง สาม เป็นเซตเป็นสับเซตของเซต G ก็คือถูกต้อง ต่อไปค่ะข้อสาม เซตของสามเป็นสมาชิกของ G ไหม มาดูที่เซต G ค่ะว่ามีเซตของสามเป็นสมาชิกไหม มองดูแล้วไม่มีเนาะ เพราะมีแต่สามนะคะ ดังนั้นข้อสามเราก็เลยตอบว่ามันผิดนะแก ทีนี้ค่ะมาดูข้อสี่ สามเป็นสับเซตของ G หรือไม่ มาดูที่สับเซตของ G ค่ะว่ามีสามอยู่ไหม มองดูอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือไม่มีเนาะ ดังนั้นค่ะข้อสี่ สาม ที่บอกว่าเป็นสับเซตของ G ก็เลยผิด ต่อไปข้อห้าค่ะ เซตว่างเป็นสับเซตของ G นะคะ ถูกไหม ทีนี้ค่ะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเซตว่างจะเป็นสับเซตของทุกเซต แต่แบบเอ้ยบางทีเราก็แบบอุ๊ยไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะว่าสับเซตของ G มีเซตว่างไหม ปรากฏว่ามีเนาะนะคะ ดังนั้นเราก็โล่งอกแล้วแบบเออ ถูกนะคะ ดังนั้นข้อห้าค่ะที่บอกว่าเซตว่างเป็นสับเซตของ G ก็เลยถูกต้องนั่นเอง ต่อไปมาดูข้อหกค่ะ เซตห้าเป็นสมาชิกของ power set G หรือไม่ power set G ค่ะ มีเซตห้าเป็นสมาชิกไหม ปรากฏว่ามีเนาะ ดังนั้นข้อหกก็คือถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้ายข้อเจ็ด เซตว่างเป็นสมาชิกของ power set G ไหม ก็มาดูที่ power set G อ้าวเจอเซตว่างแล้ว แปลว่าข้อเจ็ดก็คือถูกต้องนั่นเองนะคะ ทีนี้เรื่องที่เรานะคะจะเรียนกันในวันนี้มีทั้งหมดสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกมีชื่อว่าเอกภพสัมพัทธ์ และเรื่องที่สองนะคะมีชื่อว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นั่นเอง เรามาดูเรื่องเอกภพสัมพัทธ์กันก่อนนะคะ เอกภพสัมพัทธ์ในการที่เราจะเขียนเซตเนาะ เราต้องกำหนดเซตที่บ่งบอกถึงขอบเขตสิ่งที่จะพิจารณา เราจะเรียกเขาว่าเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองค่ะ ทีนี้เอกภพสัมพัทธ์นะคะ จะมีการเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวขอไฮไลท์ให้ดูนิดนึง เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ของเขาจะมีความแบบเอ้ยคล้ายๆตัว U แต่ว่าจะมีความแบบสวยงามกว่าเนาะนะคะ หรือบางทีก็จะใช้ตัว U ตัวใหญ่แทนเอกภพสัมพัทธ์ได้เลย ตัวอย่างที่หกค่ะ ตัวอย่างที่หก โจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์มานะคะ มีสมาชิกเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เซต B มา โดยเซต B ให้แบบเงื่อนไขมานะคะว่าเซต B ของเรานะคะ มีสมาชิกเป็น x ตัวที่ x เป็นจำนวนนับ แล้วก็น้อยกว่า ห้า ทีนี้โจทย์บอกว่าจงเขียนเซต B ให้เป็นแบบแจกแจงสมาชิกนะคะอ่ะอันดับแรกเลยเราก็มาดูก่อนว่าเอกภพสัมพัทธ์หรือว่าตัวที่กำหนดขอบเขตของอ่าเซตนะคะ มีเป็นอะไร ก็เขียนไปเลยค่ะวิธีทำเอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ จะเป็นเซตที่มีสมาชิกก็คือ หนึ่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ไปเรื่อยๆนั่นเอง ทีนี้ค่ะมาดูเซต B บ้าง เราจะเขียนเซต B ให้เป็นแบบแจกแจงเงื่อนไขเนาะ ก็คือเขียนไปปกติเลยนะคะ เซต B ของเราก็จะได้เท่ากับนะคะ ดูกลับไปดูก่อน เซต B มีสมาชิกเป็น x ตัว x เป็นจำนวนนับแล้วก็น้อยกว่า ห้า ดังนั้นค่ะเซต B ของเราถ้าเขียนแบบแจกแจงสมาชิกจะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ตัวอย่างที่ หก นะคะ เขาจะให้เราทำเพื่อให้เราดูว่าเห็นไหมว่าเซต B เนี่ยเขาอยู่ภายในเซตเอกภพสัมพัทธ์นั่นเองที่กำหนดให้นะคะ ประมาณนี้เลย เรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์ แผนภาพเวนออยเลอร์เนาะเป็นแผนภาพที่ใช้นะคะ แสดงความเกี่ยวข้องของเซตอาจจะช่วยนะคะให้เราคิดคำนวณแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะเขาตั้งชื่อแผนภาพเนี่ยตามนักคณิตศาสตร์เนาะที่ชื่อว่าจอห์นเวนแล้วก็เลโอนาร์ดออยเลอร์ก็เกิดชื่อขึ้นมาว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นั่นเองนะคะ หรือจะเรียกย่อๆว่าแผนภาพเวนก็ได้ ทีนี้ค่ะ เวลาวิธีการเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ จะมีวิธีวิธีการเขียนดังนี้เนาะหนึ่งนะคะ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ เราจะแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าปิดใดๆ อ่าโอ้โห มีความเป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะต่อไปค่ะ เขาก็จะให้เซตเรามา ซึ่งเซตนะคะที่เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ หรือเรียกง่ายๆว่ามันจะอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์เนาะนะคะ เขาจะแทนด้วยวงกลมหรือวงรีนะคะ วงกลมหรือวงรีก็ได้ แต่ส่วนมากเขาจะนิยมนิยมนะคะวาดเป็นวงกลมกันเนาะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่เจ็ด ตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ โจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ให้เซต A มา เซต A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม โจทย์บอกว่าจงเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์แทนเซต A กับเซตเอกภพสัมพัทธ์ซินะคะ วิธีทำเลยอันดับแรกเนาะ เราก็ตีกรอบชึบชึบชึบไปนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้คือการแทนเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง หลังจากที่เรานะคะตีกรอบสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว เราก็ต้องเขียนได้ว่ากรอบที่เราตีตรงนี้นะคะ มันก็คือเซตของเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ทีนี้ค่ะ เราก็มาดูว่าโจทย์ให้เซตอะไรเรามา โจทย์ให้เซต A เรามานะคะ เราก็วาดเซต A ลงไป ชึบนะคะ แทนด้วยวงกลมเนาะ แล้วก็เขียนว่าวงกลมที่เราวาดนะคะ มันคือเซตของ A ทีนี้ก็ไปดูโจทย์ค่ะว่าเซต A ของเรามีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม เนาะ เราก็เขียนไปว่าในเซต A ของเรามีสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม หลังจากที่เราวาดเซต A เราเรียบร้อยนะคะ เรายังไม่สามารถจบได้เลยเนาะ เราต้องกลับไปดูก่อนว่าเอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ ที่กำหนดให้เนี่ย เราเขียนตัวเลขทั้งหมดลงไปครบแล้วหรือยังนะคะ หลังจากที่เราดูแล้วเขาเหมือนยังเขียนไม่ครบเนาะนะคะ ดังนั้นค่ะ เราดูสิว่ายังเหลือตัวไหนที่ยังไม่เขียน โดยจะตัดนะคะที่เราเขียนลงไปแล้วของเซต A ลงไปเนาะ ตัวเลขที่เราเขียนลงไปในเซต A แล้วนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มี หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ที่เราเขียนลงไปแล้ว ทีนี้เขาจะเหลือเลข สี่ กับเลข ห้า ที่ยังไม่เขียนลงไปค่ะ แล้วก็นำเขาเขียนลงไปในเอกภพสัมพัทธ์ได้เลย จะเขียนตรงไหนก็ได้นะคะ เลข สี่ กับเลข ห้า เนาะ แต่ข้อแม้ค่ะ คือห้ามเขียนเข้าไปในวงกลมของเซต A เพราะว่าเซต A เขากำหนดบอกชัดเจนแล้วว่าสมาชิกของเขามีเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพเวนน์-ออยเลอร์นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ แปด ค่ะ ตัวอย่างที่ แปด เนาะ ก็คือโจทย์กำหนดมาให้ว่าเอกภพสัมพัทธ์นะคะ มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยจนถึง สิบ แล้วก็ให้เซต A กับเซต B มานะคะ จงเขียนแผนภาพแทนเซต A เซต B แล้วก็เอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเขียนแผนภาพนะคะ ครูขออนุญาตเนาะ เขียนเอกภพสัมพัทธ์ให้มีความแจกแจงมากกว่านี้ให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงนะคะ ก็ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ จะเท่ากับ จะเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นเองเนาะนะคะอ่าเขียนแบบแจกแจงเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาวาดรูปนะคะกัน เขียนแผนภาพกัน อ่ะอันดับแรกนะคะ ถ้ายังไม่มีกรอบเนาะเราก็ตีกรอบไปก่อนชึบได้กรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้ว ทีนี้ทุกครั้งที่เราวาดกรอบค่ะ เราก็อย่าลืมเขียนด้วยนะคะ ว่ากรอบที่เราวาดเนี่ยมันคือเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ต่อไปค่ะมาดูซิว่าเขามีเซตอะไรบ้าง มีเซต A กับเซต B เนาะ ขออนุญาตวาดเซต A ก่อนนะคะ วาดเซต A ลงไปค่ะ เป็นวงกลม เสร็จแล้วค่ะ เราก็ อ่าอธิบายว่าวงกลมที่เราวาดวงกลมนี้นะคะ มันคือเซต A มาดูค่ะว่าเซต A ของเรามีสมาชิกอะไรบ้างที่อยู่ในเซต A นะ ก็มี สอง สี่ แล้วก็ แปด นะคะ แล้วก็ทำการเขียนเลข สอง สี่ แล้วก็ แปด ลงไปได้เลยในของวงกลมเซต A เนาะ อ่าต่อไปค่ะเป็นว่าเซต B ของเราว่าเซต B บ้างนะคะ วงกลมเซต B ค่ะ อ่ะอุ้ย อ่าเราวาดวงกลมของเซต B นะคะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมเขียนด้วยว่าวงกลมที่เราวาดมันคือของเซต B นั่นเอง ทีนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะว่า อ่าตัวเลขนะคะ อะไรบ้างที่อยู่ใน มาดูกันว่าสมาชิกที่อยู่ในเซต B มีอะไรบ้างก็จะมี ห้า เจ็ด เก้า เนาะก็เขียนไปค่ะว่ามี ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กลับไปดูที่เอกภพสัมพัทธ์ก่อนว่า ยังมีเลขตัวไหนไม่น่าที่เรานะคะ ยังเขียนลงไปไม่ครบเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตัดเลขที่เราเขียนลงไปแล้วออกนะคะ ก็จะมี สอง สี่ แล้วก็ แปด ที่เราเขียนแล้วเนาะแล้วก็มี ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า ที่เราเขียนแล้วนะคะ ตอนนี้มันมีเลขที่เหลือก็คือเป็น หนึ่ง สาม หก แล้วก็ สิบ ที่เรายังไม่ได้วาดลงไปเลย เราค่ะนำเขานะคะมาวาดลงไปในเอกภพสัมพัทธ์ได้เลยเนาะ ก็จะมีเลขอะไรบ้างเอ่ย มีหนึ่ง มีสาม มีหก แล้วก็มีสิบ การวาดนะคะเราจะวาดตรงไหนก็ได้ลงไปในเอกภพสัมพัทธ์ แต่แค่อย่าวาดเข้าไปในเซต A แล้วก็เซต B เนาะ เพราะว่าเซต A กับเซต B นะคะ เขาก็จะมีจำนวนสมาชิกที่เขากำหนดมาให้แล้วนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนแผนภาพเวนน์-ออยเลอร์นะคะ ทีนี้นะคะ ครูจะทำแบบฝึกหัดที่หกนะคะ ข้อสองให้ดูเนาะ ข้อสองนะคะ เอกภพ ข้อสองนะคะ เขากำหนดมาให้ว่าเอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ มีสมาชิกก็คือ A B C ไปเรื่อยๆจนถึง P นั่นเอง แล้วโจทย์ก็ให้เซต A มา ให้เซต B มา แล้วก็ให้เซต C มานะคะ สำหรับข้อสองน่ะมีทั้งหมดสามเซตด้วยกันเลย ก่อนที่จะไปวาดรูปนะคะ ขออนุญาต เขียนแจกแจงเซตเอกภพสัมพัทธ์ให้ละเอียดกว่านี้ก่อนเนาะ เซตเอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ มีสมาชิกเลยก็คือเป็นอะไรเอ่ย A B C D E F G H I J K L M N O P นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยเนาะก็จะเป็นนะคะเซตที่ A B C แล้วก็สิ้นสุดไปจนถึง P นั่นเอง เมื่อเรานะคะแจกแจงเซตเอกภพสัมพัทธ์ได้แล้ว เรามาเขียนแผนภาพกันค่ะ อันดับแรกถ้ายังไม่มีกรอบเราก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปก่อนเนาะ แต่ว่าครูตีกรอบให้แล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะตีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าวาดกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แทนเซตเอกภพสัมพัทธ์แล้วเนาะ เราก็เขียนกำกับด้วยว่ากรอบผืนผ้านะคะที่เราทำการวาดนั้นมันคือเซตของเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง มาดูค่ะว่ามีเซตอะไรบ้าง มีเซต A B แล้วก็ C เดี๋ยวจะวาดทีละเซตนะคะ ค่อยๆวาด อ่ะ มาวาดเซต A ก่อน เซต A ของเรานะคะวาดเป็นวงกลม เขียนไปด้วยว่าเซตที่เราวาดนะคะ มันคือเซต A มาดูที่เซต A ค่ะว่ามีสมาชิกอะไรบ้าง มี A B C แล้วก็ D ก็เขียนไปเลยค่ะว่ามันมี A B C แล้วก็ D อยู่นะคะ ต่อไปค่ะ มาวาดเซต B กัน เซต B ของเราค่ะวาดเป็นวงกลมเหมือนกันเลย แล้วก็เขียนบอกว่าวงกลมที่เราวาดนะคะ มันคือเซต B มาดูกันค่ะว่าเซต B ของเรามีสมาชิกอะไรอยู่บ้าง E F G เนาะ เราก็เขียนไปค่ะว่ามี E F แล้วก็ G อยู่ ต่อไปค่ะวาดเซต C กัน เซต C ของเราเนาะ วาดวงกลมเลยนะคะเซต C ชึบเราก็เขียนว่าวงกลมที่เราวาดมันคือเซต C มาดูซิว่าเซต C ของเรานะคะมีสมาชิกอะไรบ้าง มี H I J แล้วก็ K ค่ะ เขียนไปเลยว่ามี H I J แล้วก็ K หลังจากนั้นค่ะเมื่อเราวาดทั้งหมด สาม เซตครบแล้วเนาะเรากลับมาเช็คค่ะว่าเอกภพสัมพัทธ์ของเรายังมีตัวไหนอีกไหมที่ยังไม่ได้เขียนลงไปนะคะครูขออนุญาตนะคะตัดเลขที่ครูขออนุญาตนะคะตัดตัวที่เขียนลงไปในแผนภาพแล้วออกเนาะก็จะมี A B C D ที่เขียนลงไปแล้วนะคะ มี E F G ที่เขียนลงไปแล้ว แล้วก็มี H I J K ที่เขียนลงไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราเหลือ L M N O P ที่ยังไม่ได้เขียนหรือวาดลงไป เรามาทำการเขียนหรือวาดลงไปนะคะ ก็จะมี L M N O แล้วก็ P การเขียนของเราจะเขียนตรงไหนก็ได้นะคะ ไว้ในเซตเอกภพสัมพัทธ์แต่แค่อย่าเขียนเข้าไปในเซต A เซต B เซต C นั่นเองนะคะ